สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของแม่โก้เนาะ คือแม่จะมาแชร์ในเรื่องของการเลี้ยงดูของเด็กพิเศษ ยังไง แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะ เบื้องต้น เมื่อเรารู้ว่าลูกเราเป็นออทิสติก เราทำยังไง แน่นอนว่าหลายคนอาจจะมีทั้งรับได้และรับไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วยังไงก็แล้วแต่ เราต้องอยู่กับมัน ต้องยอมรับค่ะ ยอมรับแล้วยังไง เราต้องก้าวต่อไปค่ะ ทีนี้การที่เราจะดูแลเด็กพิเศษคนนึงเนี่ย มันจะต้องเริ่มจากอะไร อันดับแรกของแม่ เราต้องมีความมั่นใจ มั่นใจว่าเราจะพัฒนาเขาได้ และสามารถทำให้เขาก้าวต่อไปได้ ใกล้เคียงกับเด็กปกติมากที่สุด ซึ่งแน่นอนค่ะ โรคนี้มันไม่หายแน่ๆ แต่ เราสามารถทำให้ลูกเราใกล้เคียงกับคนปกติได้ ทีนี้ เราจะ มั่นใจตัวเองได้ยังไง ว่าเราจะดูแลเขาได้ ผู้หญิง ทุกคนน่ะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง โอ๊ยเมื่อก่อนแม่โก้พอคลอดมิกกี้มาจะบอกว่ายังโซมอะแต่ ผู้หญิงอะถ้าตัวเองสวยอะมั่นใจไหมล่ะอ่ะหลังจากนั้นเราก็โอ๊ยตายแล้วฉันเป็นยายเพิงไม่ได้แล้วทำสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อน ความมั่นใจคืออะไร เวลาใครชมอะโอเคไหมล่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นแม่โก้ก็เริ่มแบบ คือไอ้สวยนั้นไม่ต้องพูดถึงมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วเนาะแต่ทีนี้เราทำยังไงให้เราดูดีอะ เราก็เริ่มดูแลตัวเองพอตัวเองเกิดความมั่นใจและมั่นใจจากร่างกายภายนอกทีนี้ความมั่นใจอื่นๆมันจะตามมา แม่โก้ก็ เริ่มศึกษาข้อมูล ตามเว็บไซต์ต่างๆทั่วไปซึ่งข้อมูลมันก็ออกมาคล้ายๆกันหมด ทีนี้สิ่งที่แม่โก้ได้มากก็คือ ข้อมูลจากประสบการณ์ตรงและข้อมูลจากการที่น้องมิกกี้ได้มาฝึกข้อมูลได้มายังไงก็เวลาน้องมิกกี้มาฝึกไอ้กระตุ้นพัฒนาการกิจกรรมบำบัดหรือหลายๆคอร์สที่แม่มิกกี้พาน้องมาฝึกที่โรงพยาบาลนะคะก็ แม่โก้ก็จะขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นสมุดบันทึกของแม่โก้เนาะก็เขียนด้วยความเร่งรีบบางทีแบบมันต้องรีบบันทึก พอก้าวแรกอะแม่โก้แนะนำให้ทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าลูกมาฝึกเนี่ย นี่ค่ะอันนี้เป็นสมุดบันทึกของแม่นะคะแม่ก็จะ บันทึกว่าวันแรกน้องฝึกยังไง ก็คือ เนี่ยค่ะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนี่ยค่ะนี่ค่ะ วันที่เท่าวันนี้มีเหตุการณ์อะไรกับน้องบ้างน้อง นี่นะคะอันนี้คือสมุดบันทึกของแม่แล้วดูไฮไลท์นะคะแม่โก้จะไฮไลท์เป็นสีเอาไว้ โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างทำไมต้องบันทึก เพราะว่าการบันทึกอ่ะมันมีประโยชน์ มีประโยชน์ตรงที่ว่า ลูกเราอะ พอเราได้ข้อมูลไปใช่ไหมคะ การฝึกเนี่ยเรามีการฝึกแค่1สัปดาห์ต่อชั่วโมงหนึ่งอะ1สัปดาห์1สัปดาห์ต่อชั่วโมง ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลจากคุณครูที่ฝึกนะว่า น้องจะต้องกลับไปทำการบ้านอย่างไรมั่งเพราะว่าเราต้องคือฝึกที่เนี่ยแค่วันเดียว แต่เขาต้องไปอยู่กับเราอีก6วัน แม่โก้ก็ต้องเอาสมุดมาจดเทคนิคจากคุณครูว่าเราต้องกลับไปทำอะไรที่บ้านมั่ง ถ้าเราไม่จดเราก็ลืมอันหลักการง่ายๆ ทีนี้ ที่แม่ไฮไลท์ลงไปสมุดเมื่อกี้ที่แม่โชว์นะก็คือว่าถ้าเกิดว่า แม่จะทำเป็นสี เช่นสีส้มคือเป็นข้อเป็นด้านลบ เช่นบางทีบางวันอาจอารมณ์รุนแรง บางวันอาจจะแบบโอ้ยมีการฉีกกระดาษ มีการแบบขยี้กระดาษ ส่วนสีเหลืองแม่ก็ให้เป็นว่าอ๋อเป็นด้านบวก พอเอาไปฝึกปุ๊บเอ้ยมิกกี้ดีด้านนี้นี่ ทีนี้พอเราโน้ตไว้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย ข้อดีของการบันทึกก็คือว่าข้อที่1เวลา คุณหมอนัดพบนะ คือการมอนิเตอร์ของคุณหมอเนี่ยของมิกกี้จะเป็น2เดือนบ้าง3เดือนบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าน้องมิกกี้มีระดับความรุนแรง แม่ก็มาติดต่อที่โรงพยาบาลว่าขอแทรกคิวนัดพบนะคะ ทีนี้ที่แม่ไฮไลท์ไว้อะ ก็คือว่า เวลาพบคุณหมอ โอ้โห พบไม่ได้พบฟรีนะคะ พบเสียเงิน แล้วเราจะเสียเงินเปล่าไปทำไมล่ะ ก็เอาที่เราไฮไลท์อะ ข้อดีอย่าเพิ่งพูดถึง มันดีแน่ๆอยู่แล้ว เพราะลูกเราได้รับการฝึก แต่ข้อเสียที่เราไฮไลท์ไว้อะ ตรงนั้นน่ะเป็น short note ที่ดีมาก เวลาอยู่ต่อหน้าคุณหมออะ มีใครมาประมาทบ้างคะ โอ๊ย ปากสั่นเลยค่ะ นึกไม่ออก ทีนี้ล่ะค่ะ ก็เอาตรงที่เราไฮไลท์อะมาปรึกษาคุณหมอ การพบหมอเรามีช่วงเวลาการพบแค่ 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องที่เรากำลังประสบปัญหาอยู่ ถ้าเราไม่เอามาคุยกับคุณหมอให้จบภายในวันนั้น มันก็ยังค้างคาใจเรา และกว่าเราจะมาพบหมออีกครั้งนึงอะ 2 เดือนถึง 3 เดือน ปัญหาตรงนั้นเราก็ยังแก้ไม่ได้สักที นี่แหละค่ะ นี่คือ step ที่1ของคุณแม่ที่ พอรู้แล้วลูกเราเป็นออทิสติกปุ๊บ ยอมรับแล้วก็ สร้างความมั่นใจของตัวเองว่า ลูกเราจะต้องไปต่อได้ให้ใกล้เคียงกับเด็กปกติมากที่สุด และการจดบันทึกมีประโยชน์นะคะ